สวัสดีชาว The World of Magic Thailand นะครับผมอยู่กับผมแอดมินหนุ่ยนะครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับอีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งเป็นอีเวนต์ต้อนรับฮาโลวีนนะครับโดยที่ NPC เนี่ยเขาต้องการไอเทมทั้ง 3 ชิ้นนี้นะครับผมโดยไอเทมเนี่ยทั้ง 3 ชิ้นนี้เนี่ยก็จะสามารถ drop ได้จาก map ทะเลนะครับ โดยไอเทมทั้ง 3 ชิ้นนี้ก็จะ drop จาก monster ที่มีหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับผมเราก็ต้องทำการตีเพื่อที่ได้ไอเทมมานะครับผม โดยที่อีเวนต์นี้เนี่ยสามารถส่งได้วันละครั้งนะครับผม โดยครั้งหนึ่งเนี่ยในการส่งเนี่ยเราก็จะต้องเสียไอเทมไปอย่างละ 5 ชิ้นนะครับผม ถ้าใครไม่อยากที่จะตีวันละ 5 ตัววันละ 5 ชิ้นนะครับ เราก็สามารถสะสมให้ครบ 35 ชิ้น แล้วก็ไปส่งวันต่อวันนะครับผม เมื่อครบ 7 วันเนี่ยเราก็จะได้คูปองมานะครับ โดยที่ 1 คูปองเนี่ยสามารถแลกเป็น 10% EXP ได้นะครับผม เมื่อเรามี 7 คูปองเนี่ยเราก็สามารถแลกเป็นหมวกนะครับ เป็นหมวกต้อนรับฮาโลวีนนะครับผม อันนี้คือหน้าตาของ map ใหม่นะครับ map Village ของเรานะครับที่เปลี่ยนสีใหม่นะครับผม โดยผมจะขึ้นไปเนี่ยหา NPC ครับอยู่ทางด้านขวานะครับผม เมื่อผมกดคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีคำสั่งมากมายเลยคำสั่งแรกก็เป็น อธิบายเกี่ยวกับการที่ NPC ต้องการอะไรนะครับผม โดยหลังจากที่อ่านไปเนี่ยเราก็ได้รู้ได้ว่านะครับ NPC เขาต้องการอะไร อย่างที่ผมไปตี monster มาเมื่อครู่นี้นะครับผม เขาก็จะแนะนำวิธีการต่างๆในการแลกนะครับผม ส่วนคำสั่งที่2เนี่ยเป็นคำสั่งในการส่ง quest นะครับผม ซึ่งเราส่ง quest แล้วเนี่ยเราก็ต้องไปส่งอีกทีอีกวันหนึ่งนะครับผม โดยที่เราส่ง quest แล้วเนี่ยเราก็จะได้ถุงมาครับ โดยถ้าเราเปิดถุงแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไอเทม2ชิ้นนี้นะครับผม แล้วก็ไอเทมคูปองนะครับ โดยที่คูปองเนี่ยผมโชคดีมากๆเลย เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยผมขายไป 50,000นะครับ แล้วก็มีคนซื้อนะครับผม ตอนนี้ก็มีการตัดราคากันแล้วนะครับ โดยที่ตอนนี้ราคาอาจจะ อยู่น้อยลงกว่า 45,000นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเช็คกันดูเลย นี่ครับก็ตกอยู่ที่ใบละ 30,000นะครับ แล้ว มีแนวว่าราคาคูปองเนี่ยจะหล่นลงไปอีกนะครับผม ก็รอซื้อวันท้ายๆกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะหมดอีเวนต์ประจำสัปดาห์ เราก็จะมาแนะนำกันต่อนะครับในคำสั่งที่ 4 นะครับผมคำสั่งที่ 4 ก็เราก็จะสามารถเปลี่ยนสีของหมวกได้นะครับผม โดยที่เราต้องการหมวกสีอะไรเนี่ยเราก็ต้องการสิ่งของนั้นๆเนี่ยไปทำการแลกเปลี่ยนนะครับผม เราสามารถใช้ หมวกฟ็อกเนี่ยจากกิจกรรมที่แล้วในการเปลี่ยนสีได้นะครับผมคำสั่งที่3เนี่ยก็จะเป็นคำสั่ง ในการแลกหมวกครับ โดยหมวกเนี่ยเราก็สามารถแลกเป็นค่าสถานะต่างๆ ได้จากในนี้นะครับผม แล้วก็มี1เนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น1ฮาโลวีนคูปองแลกเป็น EP นะครับผม